ติมเงิน สบายดีเด้อพ่อ
เออ
อ่าสบาย
ตู้เด้อ
สบายดีอ๋อ
ดีประตูสบายดี
อ้า
บ่ได้หาประตูแต่โดนๆเลย
โย
สองสามเดือน
จักไผ
นี่ลืมเลย
ผ่านไป
ละค่อยก็เออ
อ่ะอันนั้นอันนี้นะ
วานนั่นเมื่อเมื่อวานเมื่ออันนั้นหันกา
ไม่โทรอันนี้
ชาวนุกเบาแหลมา
โอ
เอา
สอง้ สองเทื่อเลยเด้เบาแหลกับชาวนุกมา
อืม
บ่ โอ
บ่ได้มาแต่เมื่อวานนี่แหละ
้
เมื่อวานนี่นั่นค่อยบ่ได้อยู่
เอาพ่อตู้ไปใส่วานนี่
ไปชิโน
โอ้ โดย
แล้วมื้ออื่นนี่ก็ว่าสิขึ้นไปเชปูน
ไปเซโปน ไปยังพ่อตู้
แม่น หึ
ไปยังเซโปน
โอ้ยไปลิ้นนี่แหละ
ไปถึงไปเที่ยวเนาะแล้ว
โอ
ไป
ให้แล้วเขา
้
เที่ยวมันแล้วแหละบัดนี้ใช้
แล้วเขาแล้วน้ำเลยบ่
หมอนี่แหละมานอน
<laughs>
อื
เที่ยงให้นี่ไป
ม
คืนหนึ่งดอก
อืม
สบายใจได้เนาะพ่อตู้เนาะบัดนี้เนาะ
เออไป
โอ
เที่ยวไปหาลิ้น้
ช่วงช่วงหน้าเพิ่นคิดนำงัวเนาะ
อืม
โดย
บัดนี้บัดงัวก็มีบ่อนผูกแหน่ก็เออมีลูกหลานมาอยู่ให้แหน่
เออใครแน่บัดนี้ผูกกับสบายนี่แหละมันแล้วเบิดแล้ววางนี่
เออ
ยังจะทุกนี้แล้วนี่
อ
ทุกมัน
เพิ่นยังบ่แล้วบ่ช่วงนี้
ืม
ยัง
ข้าวเพิ่นหลายบ่หรือว่าใดน้อยคนเฮ็ดบ่
กับบ่หลายหักเขามันบ่มีคน
เออน้อยคนเฮ็ดเนาะ
อัน
คนน้อยติ
พอบักมีนี่ก็ลูกเคยเล่าก็คนบ้านโคกหั่นเด้ปะ
เออ
ไผ
กันเลยกับลูกสาวนะ
อื
ปะแต่ปีกายนี่
ม
เออ
ผมบ่ได้เฮ็ดนาซ้ำเฮ็ดนานี่ก็พ่อเฒ่าเฮ็ดตอนนี้กับ
โดย โดย
อืม
เบ้าผู้ชัง
ชื่อได้แหละประตู
คนบ้านโคกนี่
โคกใหญ่บ่หรือโคกน้อย
บ้านโคก โคกใหญ่แหล้ว
หกใหญ่อื
โคกใหญ่เออ
กินดองก็ได้ลูกหนึ่งเลยได้เอากันได้เอากันมาแต่กรุงเทพผู้ใด
ม โอ
เออ
มันก็อ้ยู่น้ำพ่อมันอีนี่ก็ดีใหม่นี่
พ้อกันอยู่กรุงเทพพู้น
เออผัวนั่นเอากันมาแต่พุ่นแล้วมากินดองกินหยังแล้วเบิดเลยดอกแล้วจักมัน
อืม
อืม
ผิดล็อกไหนค่อยก็บ่ฮู้ดอกอันลูกเคยกับพ่อเฒ่านั่นแล้วพ่อเฒ่าชงเนาะ
เอ
โดย
ก็สิเว้าแล้วนะก็สิมีกรณีแน่แหละชงค่อยก็
อ แม่นแหล้วเนาะ
ค่อยผู้เป็นนั่นเจ้าอ้ายลำชายนี่ยังบ่จักฉับ
อ้าว
อื
จนค่อยถามหาได้ใช่คือบ่เห็นผัวใหม่โอ้ย
ม สร้างว่าได้เนาะพ่อตู้
พ่อเฒ่าเราชงแต่เฮิงว่าซั่นนะ
อื
ค่อยก็บ่ได้ถามใช่ว่าผิดหยังผิดหยังก็อันเรื่องล่างเฮือนล่างชานแล้วฮีตของจองประการนี่ก็เล่าเองเสีย
ม โอ
ให้เจ้าคุณ
เออ
้
ลุงตานี่นะ
อืม
โดย
เราแปลว่าสิมีแนวกรณีและเบิ่งช่วงนี้คือสิตัวนั้นแหละ
อันเดียวแหล้วเนาะ
อืม
เออ
อันเดียวได้
คันส่ง
ตัวเดียวนั่นแหละ
เนาะพ่อตู้เนาะ
คันอันรุ่นส่งนี่
เออแล้ว
<laughs>
เนาะ
เออตามเบิ่งนั้นหลังมือบัดช่องมือชามมือเห็นดอกเห็นหน้ามานี่นี่ไกหัดก็มีแต่
เออ
โดย
พ่อเฒ่านะมาปล่อยงัวงัวผูกอยู่นาพี่นะ
อืม
ตัวเองก็บ่ได้ถามดอกยันว่าไปหันไปนี่แหละก็พ่อเฒ่ามาปล่อยแล้วก็สิบ่ถามเรื่องรายของเขานะ
โดย
ยันยันบ่เคยไปเวียกต่างหากเนาะ
บัด บัดเมื่อบัดนี้แหละจังได้ถามกรณีกับตัวนั่นแหละ
อืม
ตัวนี้บ่แม่นหั่นแหละก็ทีนี้แต่อันนี้นะ
โดย
แนวหลายๆคนบ่อยากพ้อหั้นแหละเนาะ
อืม
อืมเออว่านั้น
บ่มักไผกันเนาะ
เป็นไดพ่อตู้อยู่ดีมีแรงอยู่บ่พ่อตู้
โยเมื่อนั้นลดลงหั่น
เป็นแนวใดคือว่ารถ
ทางแว่นี่เอ้ามือฝนตกนั่น
โอ้
ฝนตกกันตอนแรงอันนี้
โดย
และมีคนอยู่อัน นี่แหละอยู่บ้านพยัง
บ้านหยังประตู
พันพักยา
ในพักยา
เออแล้วเรามาคนเข้าช้อยมื้อนั้นน่ะ
โอ
เออ
คำเนี่ยเราว่าเมื่อชงคอยแหน่เราอ่ะเราเมื่อชงเรา
้ โดย
ชงหดเฮือนเราพุ่นแหล้ว
โอ
ช้งแล้วแล้วก็ขากลับมาแล้วมาฮอดบ้านให้มาแล้วฝนละตก
อืม
โดย
ตกแห้งเลยฝนก็จนมาบ่ได้แล้ว
อืม
เช่าอยู่ในเฮือนเขา ฝนเช่าแหละฝน ยาตกแล้วก็มาบัดนี้มาฮอดนี่น้ำบ่ได้เอาแล้ว
<chuckles> โดย
เออ
น้ำห้วยน้ำหยังเนาะ
มาฮอดนี่ละมันทางอันห้อยรถไถเนาะมันลุบลงแล้วมันดินดากเด้มัน
โดย
เอ
เพื่อดขึ้น
เออ
มัน
อ
ป้านขึ้นไปทางอัน อันนั้นมันพุ่น
โดย
จึงเลยไต่ทั้งเทิงบัดนี้ บ่แม่นไต่ตามมันห้อยตีนมันน่ะไต่ทั้งเทิงนี่
บ่ไต่ซะติ หลีกๆคุ้มว่าง่ายกันเนาะ
เออมันว่า จักมันไปผลิตแล้วแล้วลงใช้ห้อยมันน่ะกับพี่ได จน
บ่
จนคุ้งอันจักอัน
ป้
อันนั้นก็ดีอัน
<laughs>
า
มันลุบลงนั่น
แล้วพ่อตู้เป็นแนวใดซะพ่อตู้น่ะ
บัดนี้ละครึ่งบ่ทันบัดนี้
อืม
ล้มลงแล้วก็เต็มขาเบื้องนี้แล้ว
โอ
ร้ถเต็งบ่
รถแล้วเต็งลุกก็ลุกบ่ได้บัดนี้เต็งจักดินช้ำดินดาก
เออ เอ้า <laughs>
เอาแล้วตีนยันบัดนี้ยันตีนเบื้องขวานี่ยัน
เออ
ยันรถออกแต่ตัวเองนี่ก็บืนออกได้แล้วก็
เออ
รถยังบ่ได้มอดได้ติดจักอยู่
บ่ได้มอดบ่รถติดแต่เก่ารถเนาะ
อืม
เออติดจักอยู่บึ้มบึ้มบึ้มอยู่หั่นแหละ ลงมาก็ยื้อไปแล้วก็มอดจักมันบัดนี้
โดย อืม
ลูกมาได้แล้วก็จับรถดึงขึ้นมาแล้วก็ รถ ขึ้นได้แล้วก็ ติดจักแล้วก็แล่นมามาฮอดเถียงนาแล้วก็
โอ้
หัวประตูพุ่นเด้อยู่ทงพุ่นเอาหัวเอาหยังเข้ามาผูกมาหยังชื่อปลานิลช่องโต
อืม
โดย
มื้อนั้นน่ะมาก็เช็ดกินแล้วเนาะมันค่ำแล้ว
อืม
ครัวปลาบ่ทันแล้วช้ำมันเจ็บเจ็บปวดขึ้น
เออ
โอ
จนคู่เข้าคู่มาวันนี้บ่ได้มันมันเจ็บมันเจ็บในหัวเข่ามันเต็งหัวเข่าเนี่ย
้ เจ็บนำหลังติพ่อตู้
แล้วตอนล้มเนี่ยบ่ทันเจ็บแม่นบ่
บ่
อ
เออบัดบัดื
ม
บัด
ปลาปลาเบี้ยในเคียงนั่น ตัวหนึ่งนั่นครัวแล้วแล้วตัวที่สองยังมันแล้วบัดนี้ปลา
เออ
โดย
เบี้ยหันก็แล่นมา พี่แล้ว มาล้างมือล้างหยังแล้วก็แล่นมาเฮานี่ สิมาแก้เครื่องเลยสิไปอาบน้ำเลยสิยาบ่ครัวนะป่านี่ยาเป็นได้ก็
อืม
โดย
ยามัน
เจ็บอยู่เนาะ
ไปแล้วอันตัวครัวแล้วน่ะแมวกินไปแล้ว
<laughs> สั่งบ่ครัวให้แมวแล้วซั้นเนาะ <laughs>
บ่จักแนวว่าจับเอาตัว มันบ่ทันครัวนี่เข้ามาใช้ตู้ เมียน
เออ
มาแล้วก็แก้ชงแก้แพ้แล้วก็ เชี่ยชงเชื่อเอาแล้วก็อาบน้ำในชานอาบ มันเจ็บขึ้นแห้งแล้วชะบั้นเขาที่บ่นี่
เอ
โอ
เจ้าบ่แม่นอาบน้ำน้ำ
อ
้
น้ำเย็นบ่นี่
เออ
ปาทุชัน หนาวขึ้นกับที่รู้ได้บ่นี่
อืม
โอ้ตายคักบ่นี่มันชะบั้นเขาแล้วบ่นี่อาบน้ำเย็นนี่
ว่า อยู่ผู้เดียวซ้ำเนาะ
เนาะพ่อตู้
อืม
อดใจอดอดมาฮอดแล้วก็
อันตรายเดะเนาะ
อันตรายนะเจ็บแบบนี้เนาะ
มาฮอด พี่แล้วก็จับเอาอัน อันนั้นแหละเต้าน้ำร้อนมาแล้วเสียบไผแล้วมันก็ พ่นอ้อ อ้าขึ้นแล้วก็กินน้ำร้อนจนแล้วไม่แห้งบ่นี่
โอ
อืม
ไม่แห้ง้ก็ หัวน่ะกับเอาเข้ามานี่กับบ่ทันได้ผูกได้อย่างไร
บ่
มันกินอยู่นั่นเดินนี่แหละอาจพักประตูแม่นเบิดแล้วก็
เออ
โดย
ดึงมุ้งลงมาแล้วก็กางแล้วก็ นอนโลดบัด
อืม
นอน ผู้นี้อันบ่ายสามไข้แล้วบัดนี้ไข้สั่นเบิบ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 โอ้ตายครับโทษชะน้องชายอยู่บ้านพุ่น
อือ
โดย
อยู่ในใช้เดี๋ยวนี้อยู่ในเฮือนแล้วมันว่าเอาแล้วออกมาเบิ่งเตงนี่ก็เฮ้ยเป็นหยังเอาโลดเตงลงแล้วเตงไข่เดี๋ยวนี้โอ้ยบันว่าโทกับเพราะว่ามันลงแล้วก็แล่นเข้าฮอดเถียงฮอดเฮือนแล้วก็โทรบอกเตงเตงก็ไปต้มน้ำต้มในย่างยิ่งโตแลมันว่า
อืม
อืม
โอ้เตงก็ว่ามันสิบ่เป็นชำนี้
อืม
มันคือมันบ่เจ็บเนาะ
จักหน่อยเออจักหน่อยมันก็ออกมา
โดย
อืมไคอยู่ซั้นเนาะ
ออกมาแล้วมันก็โทรใช้อันแพทย์อยู่บ้านห้วยเมาพอบักโจมมันก็มาชักยาให้ช่องเถื่อมันมาชักมื้อนั้นตอนเช้าตอนแลงอยู่ไม่แห้งเลย
อืม โดย อื
ได้มื้อ
อืม
ม
ยาต้านเชื้อมันเอาให้สามห่อ
อืม
โดย
กินยาน่ะเลยเช้าเลยลุกได้แต่วันพุ่นละ
อืม
แต่ว่ามันไม่แห้งแล้วไปโทรใช้หมู่อยู่เชปูนว่าได้ตู้โอจะขึ้นไปลิ้นน้ำ
โดย
เป็นจังไดว่าเออปาโลดมื้ออื่นนี่สิไปหนาไปลิ้นน้ำหมู่จะคืนนึงมันไปเฮิงดอกไปลิ้น
โอ้ ไปเบิ่งเนาะบางทีมีผู้แสบผู้สาวนำหั้นนะ
อืมอยู่พุ่นแหละทางแวนบ้านบ่อพุ่นแหละ
โอ
เอ้
มีผู้สาวอยู่บ่ตุ
อ
อยู่พู้นน่ะ
โอ้ยผู้ชาวนั่นแถวนั่นนั่น
หลายบ่
มันบ่ได้อึดแล้วบ้านชิบบ้าน
เนาะ
ห้าบ่อึดเลยแหล้วอันบ้านเขานั่นแม่ห้างลูกหนึ่งช่องลูกสิตายอึดเพียงอัน
อืม
ยังหลายแหล้วเนาะ
กะ อันนี้แหละอันด้วยอันยาเสพติดนี่แหละปะกันนั่น
อืม มีแต่แม่ร้างนางหม้ายติพ่อตู้
โอ้ยมีแต่แม่ห้างไม่ไม้คันเฮาอยากได้
ฮ้างญ้อนฮ้างฮ้าง
เออ
ค่อยขึ้นไปเทื่อนึง
ญ้อนอัน ผัวยาเสพติดเนาะ
ขึ้นไปวางเดือนนั้นเดือนก่อนนี่แหละเดือนสิบเอ็ดนี่แหละขึ้นไปน่ะไปนอนพุ่นสองคืนไปเบิ่งผู้สาวนั่นไปแล้วก็เห็นผู้สาวนั่นก็
เออ โดย
ก็ไปนอนในเฮือนผู้สาวนั่นแหละหากบ่ได้นอนนำเขา
โดย
อืม
ดอกนอนในเฮือนเขาเขาก็ปูมันอยู่บ่นอนให้ถึงห้องพุ่นแล้ว
อืม
แล้วก็นอนนานสองคืน
โดย
วัดบ่ขึ้นมักผู้สาวนี่
เอาแหละ
บ่ เป็นแนว
บ่มัก
ผู้สาวอัน
ใดพ่อตู้ <laughs>
ผู้สาวจ้อย
โอ
<laughs>
จ้อยๆแห้งๆหั่นนะ
้
บ่มีน้ำบ่มีนวลบ่
เออบ่มีน้ำนวลปานใดก็คน
<laughs>
โดย
อันคนเชอพอเบิ่งอยู่ดอกคนน่ะก็บ่ได้ขี้ร้ายดอก
อืม
หักมันจ้อย
ถ้าแต่จ่อยซื่อเนาะ
อืม
เอาบ่ได้ดอกก็คิดในใจนี่นะ
โดย
และเดี๋ยวนี้นั่นมันก็ว่าสิมานำได
โอ
บ่เมื่อก็ยาเพราะว่ามันเป็นจังซี่เด้อว่ะ
้
อืม
ข้อยสิเมื่อถามเอ้ยถามน้องแหละตกลงกันแหละข้อยจังสิมาไหมวะ
อืม
เออในนั้นก็ได้ทั้งแม่ทั้งอันนั้นแล้วเว้านั่นแม่นบ่มีพ่อดอกมีแต่แม่น้าเขาก็มีให้เขาก็มี
โดย อืม โดย
อืม
ฉันดอกมาแล้วก็ของโตบ่มักแหละเว้าเนี่ยนะคันสิว่าว่าข้อยบ่มักเจ้าแล้วมันก็คือสิโพดเนาะ
<laughs> มันโพดเนาะมัน
โดย
เออมันก็เว้าใช้หน้าใช้ตากันก็เดียบ่มักก็ดีก็ว่าข้อยสิเมื่อถามไอ้น้องข้อยซะก่อน
สิทำลายจิตใจคนเนาะ <laughs> เออ อืม แม่นๆ
<chuckles>
ข้อยจังสิขึ้นมาไหมว่ามาฮอดแหละมันก็โทรมาแล้วเฮ้ยบ่ได้สิมามันว่า
อืม
โอ้ยมันบ่ทันแล้วเขานี่แหละว่าของว่าไปก็บ่แม่นสิไปผู้เดียวว่ะเอาอ้ายเอาน้องเขาก็ยังบ่แล้วว่ะเผาแล้วเขาพุ่นแล้ว
อืม
จักว่าเดือนหนึ่งเดือนสองพุ่นบ่จักแล้วคันว่าเจ้าเมื่อยท่าเมื่อยของก็มีผู้มักหักก็เอาโลดว่ะก็เว้านั่นนี่ก็ยา
อืม
ที่เนาะ
อื ม โดย
จังซี่ดอกอันคือบ่อื่นนี่นั่นบ่ทันได้เว้ากันเพราะอันนั้นดอกนี่อยากไปเล่นซื่อๆไปเล่นน้ำหมู่
อืม ต่างไปดิ้นเนาะพ่อตู้เนาะ
ไปเยี่ยมไปยามกันเนาะได้ข้าวได้น้ำเลย
อืมอยากเอาหักไม้นี่ไปชงให้หมออัน
อื
อันนั้นแน่หมอผู้เช่าเฮือนนั่น
ม โดย
หักไม้ลูกไผ่เพิ่นสิได้ลูกแหละบ่อยากอยู่กำแห้ละเอาหักไม้บ่ได้อยู่กำ
โอ
อ๋อ
อยู่กำเย็นนั่นไปให้แน่บัดนี้ยาแก้พิษแน่ยา อันเพียงผีเชื่อผีสายน่ะมันอยากเตะต้องเขาเรื่อยน่ะเอาไปให้เขาแน่ชนะหลาย
อ
อืม
แนืว
ม โดย อ๋อ
ที่ดอก
แต่กี้ว่าพ่อตู้ตั้งใจไปขอเมียนะพ่อตู้
บ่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 แม่นว่าตั้งไปขอก็มีผู้มักผู้หักก็สิล้มสิลิ้นไปนำหั่นแหละ
สิเบิ่งอยู่เนาะเบิ่งไปอยู่เนาะ
อื ม
เออ
เนาะพ่อตู้เนาะ
เบิ่งไปอยู่คันว่า
ไปกับไผซะพ่อตู้
ทั้ง ไปผู้เดียวได้
ไปผู้เดียว
อืม
โอ
ทั้งพี่ก็
้
อันอยู่บ้านนั้นเมียเก่านี่เขาก็ให้ลงไปมือวันที่สิบห้านี่ช่วงเฮือ
บุญบ่
ช่วงช่วงเฮืออยู่ตะโอยหั่นนะ
อืม
โอ
อยู่ตะโอ้ย
อืมแล้วเมียเจ้านั่นก็พัดพัดเจ้าให้ออกไปลัดอยู่หันว่าฉันสิคันว่าไปแล้วมันก็คันหมู่เจ้าเห็นกันแล้วบางเทื่อมันสิมานำว่าฉันบ่บ่ค่อยบ่ไปคันว่านั่นค่อย
โอ้
อืม
ค่อยย่าเลยกับเมียผู้นั้นนั่นว่า
อืม
อื
ค่อยบ่เอา
ม ถือว่าหย่าขาดกันแล้วเนาะ
เอาจักหน่อยก็เห็นว่ามันโทรมาอยากมาอยากมาหาข่อยข่อยก็ยังว่าบ่รับเอาแล้วว่า
โดย
ไปแล้วจักหน่อยมันในนั้นนี่หมู่มันจักเมื่ออีกเนาะ
แม่นแหละ
แต่ว่าความผิดบ่ได้คิดได้เถียงกันมื้อนั้นก็ดีลงมาป้อนลูกป้อนข้าวลูกอยู่นี่อยู่ในหลุมนี่และบัดเล็กตะปูก็ชงข่อยก็ตอกเล็กตะปูลงนั้นแป้นเพราะว่าข่อยตีมันแป้นตีไม่ใช่เพราะว่า
อืม โดย
เฮ็ดใส่เพิ่นติ
เมื่อเลยแน่นั่นก็เป็นโอ้ยตายแล้ว
<laughs> หาว่าเฮ็ดใส่เพิ่นอีกติ
อืม
เอ
ค่อยก็เลย
อสิแหล้วเนาะคนบ่
<laughs>
บ่จะว่าดอก
อยากอยู่นำสิแล้วเว้าเลยเนาะ
มีข้ออ้างเนาะพ่อตู้
ฉันดอก
อืมมีเขาเว้าใส่กันโลดคนบ่
อืม
อืม
อยากอยู่นำเรานะ
บัดนี้บัดเมื่อฮอดแล้วว่าเฮาบ่ได้ให้ได้หยังเราจะจะกลับมาแล้วบ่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 เอาเช้าเช้า
เนาะ ตอนเมื่อคือบ่คิดเห็นเราแหน่เนาะ
คนเป็นอันนั้นเว้าหยังกันจักหน่อยก็บ่ได้อีก
อื
อืม
หาข้อผิดอยู่
ม
จะมาเพิ่นว่าให้งัวสิว่าให้เพิ่นอีกแล้วเนาะ <laughs>
เออ
<chuckles>
หาเรื่องหาราวใช่เฮา
เออ
เรื่อยๆน่ะคือกันกับอันอีนายโฮมแหละบ่ได้ตีบ่ได้ฆ่าบ่ได้เว้าพอเทียบสีเพราะนั้นก็ว่าเฮาน่ะตีไปเว้า
อื
สไลด์ป้ายสีเฮา
โดย
ม
จังซั่นสิโอ้ยมื้อนั้นข่อยมาแต่ถ้าแขกเห็นเพิ่นนั่นศาลนั่นกระตาอยู่ในเฮือนนั่น
อื ม
โอ้ผ่านทางบ้านเพิ่
โดย
ในเฮือนเพิ่นน่ะเอา
นบ่
โอ
ทางในในห้ นทางนะ
เออ
เพิ่นไปเอาผัวนั่น
โดย
ผัวนั่นหดผัก
อ๋
อืม
เออ
อ
ผัวนั่นเลี้ยวขึ้นมาเห็นอยู่ข่อยขี่รถจักรมาเด้มันเห็นเห็นข่อยหักสิบ่อยากจื้อเขาสิบ่ถามคนคนรู้จักกันอยู่
โดย อื
อืม
ม
นั่นเพิ่นนั่นอยู่เทิงเฮือนนั่นชานกระตาอันอีนายโฮมนั่นเพิ่นแฮงบ่เห็นแล้วก้มชานกระตาอยู่กับงบๆอยู่
โดย
<laughs>
เพราะเฮือนอยู่ในหนทางเด้
<chuckles> เออ
แต่ประตูเห็นเพิ่นอยู่เนาะ
โอ้ยไผจังบ่จักบักชอนเนาะตั้งแต่มื้อมันเกิดพุ่นจำวาแล้ว
อื
อืม
ม ผัวเพิ่นเด็กน้อยบ่พ่อตู้ อายุน้อยบ่
เอาน้อยๆอยู่ห้าสิบปลายแหละสำคัญกับค่อยนี่แหละ
ห้าสิบปลายก็บ่น้อยแล้วเนาะ
เออ ก็บ่น้อยเดะเนาะพ่อตู้เนาะ
เดียวกันหมู่เดียวกัน
อืมอือๆ
อันผู้บ่าวเพิ่นที่ว่าเคยลิ้นนั่นอันผัวนำฮู้ดอกยังไปนะนำกันไปอยู่ไหน
โดย โอ
ก็
มื้อนี้บ่
้
เขานั่นแหละเว้าบ้านเขาเองนั่นแหละ
อื
ผัวน่ะ
ม
นักหาป่านะอยู่ของพุ่น
บ่
อืมหากินอย่างเดียวเนาะผัวนี่เนาะ
หากินนะแมลงมาแล้วลงเอา
เออ
เอามองเอาหยังลงไปยังอยู่ของหั่นนะผัวนั่น
โดย โอ
อืม้
อือ ๆ
บัดนี้อันผู้บ่าวอันที่ว่าเคยลืมเคยเคยไปไปไปป้าป้าเนาะมันห้อง
อืม
โดย
หมอผู้บ่าวนั่น
โดย
แต่ก็ผู้บ่นอนให้เทิงห้องพู้นแล้วบัดผัวหนีแล้วก็บ่ลอยมาใช้กัน
น่ะ
จนเท่าผัวมา
<chuckles> เอ
เขา
เออ
อ
ผู้อยู่นั่นของค่อยรู้จักเบิดนั่นชาวบ้านคนในบ้านนั่น
ช่างว่าเนาะพ่อตู้
หากหมอนั่นมันคนบ่มักเว้าหมอสอนนี่ก็ยา
อืม
คือ
มันเรื่อง
อือๆ
เรารู้อยู่แต่เราบ่เว้าจั่งซี้บ่
ไผเรื่องมันเนาะ อย่าเขาเรื่องไผเรื่องมัน
แม่นอยู่
เขาบ่ต้องเว้ากับเขา
อืม
นั่นแหละเขาว่าหน้าดีหีขโมย
อืม
คนน่ะ
เนาะพ่อตู้ อ๊า เป็ดพ่อตู้ก็ใหญ่เบิดแหละเนาะพ่อตู้
มารอบนี้แม่นบ่
เออเออใหญ่เลยได้
อา
แต่ว่าคนก็เป็นชาวเป็นบ่าวมาแล้วเนาะ <laughs>
มีแต่โตงามๆเนาะพ่อตู้
เพชรดอน
เออ
โย อีกเบิดเดือนนี้เดือนหน้ามันก็ไข่เบิดแล้วนี่
แม่นเป๋า
เนาะพ่อตู้แม่นนะ
ไข่มันทำสิเอาลูกบ่เนาะ
เจ็ดโต เป็ดชิบโตและเฮียชี่ยังหกพอใหญ่พอใหญ่มันตัวนึงอยู่หั่น
โดย อืม อือ ๆโดย
พอ
ๆ
พอเข้ามันอยู่ในเฮือน
โดย อา แล้วข้าวแล้วน้ำไปทางใดก็สบายเนาะพ่อตู้บัดนี้
เออสบายแล้วบัดนี้ก็หาลูกหลานมานอนในเฮือนนั่นก็ได้แล้วบัดนี้บ่ยากดอก
อืม
อืม
โดย
มีผู้มานอนบ่ยากดอก
อื
จีจะบวกเนาะ
มอือ
หมอนี่กับเมียมันนี่มานอนอยู่นี้
เออ
แล้วเข้าแล้วเขาก็สิมานอนเป็นประจำอยากไปใช้ก็ไปเขาจะนะ
โดย อืม
อืมเพิ่นมาเบิ่งให้ไผเนาะสบาย
<chuckles>
คือว่าแล้วอยู่หน้าประตูหยังก็ครบเนาะอุดมสมบูรณ์อยู่
รถบ่ตันทางบ่
อืม
อืม
ไป
มีปูปลาให้กินเนาะพ่อตู้เนาะ แนวอยู่แนวกินก็
โอ้ยป่าช้ำสิเกียน
อยากวางก็ลงเอา
ใหญ่เลยได้
อืม ใหญ่แล้วพ่อตู้
เอาขึ้นกินแล้วบ่
ช้ำนี้ช้ำนี้เออ
เอ
โอ
อ
มื้อนั้นกาคนนั้นใช้เหนือพุ่นมา
้ โดย
มาแล้วก็เขาลงตึกเอาได้สามโต
อื
เขาคือไปก้อยโย
ม ส่ำสิกินเนาะพ่อตู้
คน เออคนสี่คนกินปลาชามโตบ่เบิดแต่คือประมาณ
<laughs>
<laughs>
แล้วใหญ่เติบแล้ว
แสดงว่าตัวใหญ่อะดีเนาะพ่อตู้
เออใหญ่เติบเลย
ใหญ่อีหลีเนาะป๊าดโต
เออ เออ ๆ ๆโดยๆ
ทำก้อยยังบ่เบิด
อืม
อืม คิดว่าพ่อตู้เอาลูกเอาเมียปะแล้วนะว้า
บ่บ่ได้เอาง่ายดอกโอ้ยเอาก็ฮอดหมู่เจ้าพุ่นแล้วผูกคอ
ว่าบ่ได้มาแต่โลน เนาะพ่อตู้
ฮอดลูกฮอด
ต่อแขนมันก็ฮอดเบิดทุกคนนั่นล่ะ
อย่าลืมลูกอย่าลูกหลานนะฮอดกันเอาเอาเมียนะ
เออไผสิปะ
บ่ฮอด
เออ
ลูกปะหลานบ่
หลานดอก
<chuckles> โดย บ่ได้มาแต่โลน รถไถพ่อตู้นะว่านี่พ่อตู้
เออ
เออ
เฮานี่แหละ
เพิ่นเป็นหลานเนาะ
โตอยากเอาเมื่อแก่เข้าก็เอาเมื่อ
ทักแล้วเอ้ยเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
เออ
เนาะ
<laughs>
ฮะ
เข้ามาก่อน
เสมอยก่อนแล้วอ่ะ
เพิ่นย่องโอ้คักคักคักมาเลย
อันของกินน่ะขึ้นไปหากินโลดหำ
บ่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 
อืม
มันอยากกินข้าวกินน้ำ
กินโลดต้มไก่ท่าคืนนี่ก็ดี
น่ะ โอ้โต
อ๋อ
แนวแซ่บเนาะ
ต้มไก่ทาลูกสลานนี่เด้อ
เอาแล้ว ไก่นอนในโกบงนี่ อัน มาคล้องเอานั่นนี่ละ
<laughs>
โอ้
คล้องเอาแล้วก็ขึ้นไปคั่วคั่วแล้วแล้วก็ทาหมอนี่แล้ว
เออ
โทรหาเฮาเด้อ
สบายเนาะมีลูกหลานเอ้ย
โทษใช่ ว่ามา
เฮ้ยเช้าชี้ชอบประตู
เออ
อาเทียนได้ชี้ชอบ
เออเออ
เขาเอาชอบหนึ่งว่าปั่นน้ำมันนั่น
อืม
อืมอืมอืม อ๋อขอบมุกขอบใจนำหลายๆ
สำสิกินเนาะ
มื้ออื่นแล้ว ตอนนั้น
อืม
ตอนเช้า
ตอนเช้าให้โตมาพี่
เออ
เด้อ
เออโทรหาเลยเฮาโทรหาแม่เฮา
เออที่โทษใช้แม่นอันนั้นโทษใช้น้อง
อืมโทรบอกมัน
มันบอกโตแล้วโตมาโลด
เออ
โตอยากเอาเมื่อแกเข้าเอาเมื่อโลดรถไถนะ
เออ
หันน้ำมันกะขยันมันเบิด
นั่นน่ะ
อยู่ได้อันนั้นหันไปเอามาใช้รถหำ
พูดน่ะอ้าประตูครบสุด
พี่พี่ขึ้นทางพี่ อยู่ได้อันอันนั้นแหละ
ดูกันพวก
บ่ได้ลุ่มมาแล้วพายทางเพื่อนขึ้นไปหันแล้วเออขึ้นไปแล้วช่องช่องลงหัน เห็นบ่ในกระตุกนั่นเอามาโลดเอามาใช้รถนี่
อืม
นั่นน่ะ
ตอกจะหมดเถอะ
เออเถาะใช้เบิดรถ มันไม่ได้เห็นอย่างนกน้ำมันนั่นกระชวนแต่นั้นมันช่างเฉย
นึกว่าใส่รถจักรมันหยังเนาะ
กูเชื่อไม่ใช่รถจักรกู
<laughs> อันนี้ใส่รถใส่รถไถเนาะเห็นไหม
กระชวนมันไม่มีน่าใช่หรอก อืม
เอามือแล่นเอามือแล่นมันก่อนมันอู้เลย
อืมเอาเมื่อรถเอาเมื่อรถ
อ่า
มันอู้งานเลย
บ่ได้ออกงานแต่โดนเลยเนาะ
เออ
อืม
แต่เดี๋ยวตีหลังได้จากแบบได้ตีหลังมันนี่
เออเมื่อจะชี้ชูบเอา
เมื่อละชูบนะ
ชูบเอาแล้วมึง
อืม
กินตัวใดมันบ่คักอะไรเฮ็ด
อย่ามันหัวเลยเนาะ
โดย
โลดแหละชูจะแก่อย่างยังเอาเมื่อรถ
อย่างมันอ่อน
สบายเนาะหักษา
อืม
ปุตุก็เห็นทางสาวสันเพิ่นมาหาบ่ปุตุ สาวสันมา